สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีปฏิรูปกฎหมายกับดิฉันภกามาศสหดิฐกุลค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของร่างกฎหมายประกันสังคม ที่ต้องใช้คำว่านำมาปัดฝุ่นกันใหม่ เพราะอะไรถึงต้องใช้คำว่าปัดฝุ่น วันนี้เราได้รับเกียรติจะมาพูดคุยกับอาจารย์สุนีชัยรสรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมาย ตอนนี้ท่านยังนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทำไมถึงต้องใช้คำว่าปัดฝุ่น บางคนเขาตั้งคำถามมาว่าคำว่าปัดฝุ่นมันเหมือนกับว่าเป็นของเก่า แล้วปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่ เป็นยังไงคะ
ก็ ไม่ปัดฝุ่นก็ได้
ค่ะ
ถ้าคิดว่ามีอะไรที่ดีกว่านั้นมันก็เป็นคำถามใช่ไหมคะว่า
อ่า ค่ะ
เดิมเนี่ยมันเป็นร่างกฎหมายประกันเป็นตัวกฎหมายประกันสังคมปี 2533
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันยาวนานมากละ 20 กว่าปี ในขณะที่เรื่องราวของการประกันสังคมหรือเรื่องราวของแรงงานเนี่ยมันก็ก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เพราะฉะนั้นควรจะมีการปรับปรุง
ค่ะ
ทีนี้พอจะมีการปรับปรุงเนี่ยปรากฏว่ามีทั้งร่างของกระทรวงแรงงานซึ่งไปเป็นร่างของรัฐบาล
อืม ค่ะ
แล้วก็มีร่างของสสในยุคสมัยของ
อืม
ตั้งแต่คุณอภิสิทธิ์คุณยิ่งลักษณ์มาเนี่ยเป็นร่างเก่าอีก2ร่าง
ค่ะ อ่า
แล้วก็เป็นร่างของภาคประชาชนซึ่งรัฐธรรมนูญรับรองแล้วก็มีกฎหมายเข้าชื่อรับรองคือเข้าชื่อหมื่นชื่อ
ค่ะ
ก็กลายเป็น4ร่างพอ4ร่างเนี่ยปรากฏว่าควรอย่างยิ่งที่จะรับรองกฎหมายภาคประชาชนเข้าไปด้วยแล้วก็เถียงกัน4ร่างนี้ในสภาปรากฏว่ารัฐบาลชุดคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
อ่า
ตัดทิ้งไป2ร่างคือร่างของประชาชนกับร่างของสส
อืม ค่ะ อ๋อ
นครมาฉิมอีกร่างหนึ่งก็เหลือร่างของรัฐบาลกับร่างของสสอีกชุดหนึ่งเข้าไปในสภาซึ่งอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
น่าตกใจมากละเพราะว่ามันคล้ายๆขัดต่อรัฐธรรมนูญที่ให้เจตนารมณ์ไว้ว่า ต้องให้สิทธิกฎหมายเข้าชื่อเข้าไปพิจารณาด้วย
ค่ะ
ยังไงก็ตามก็พิจารณากันมาจนถึงกรรมาธิการ จบละเตรียมเข้าสู่วาระ2ของสภาผู้แทนราษฎร
อืม คือมันดำเนินมาแล้ว
ดำเนินมาซึ่งร่างของภาคประชาชนในตก
ตกไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว ก็คือพอมาถึงก็มีการยุบสภา
อืม
ซึ่งยุบสภาเสร็จเนี่ยโดยหลักของรัฐธรรมนูญกับกฎหมายเข้าชื่อเนี่ยมันก็จะบอกว่ารัฐบาล ใหม่มีสิทธิ์ที่จะหยิบยกขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าต่อ
ค่ะ
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าจะได้ไม่ตกไป
อืม
แต่ว่ากรณีร่างนี้เนี่ย มันซับซ้อนมากกว่านั้นเพราะว่าร่างที่ผ่านกรรมาธิการแล้ว
ค่ะ
หลอมรวมกันมาเป็นร่างเดียวเนี่ยจาก2ร่างเนี่ยปรากฏว่าภาคประชาชนซึ่งมาหารือกับคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายบอกว่า ให้ตกไปได้ไหมอย่ายืนยันเลย
อืม
เพราะว่าร่างสองร่างนั้นที่มาหลอมกันเนี่ยยังไม่เป็นที่พอใจของคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมมากมายเป็น10 ล้าน
ก็คือประชาชนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นคำถามแรกว่าเมื่อคสช.คิดจะปัดฝุ่นที่ว่าเนี่ย
อ่าค่ะ
บอกว่าเป็นกฎหมายเร่งด่วนทุกคนน่าดีใจมากเลยบอกว่ากฎหมายประกันสังคมเป็นกฎหมายเร่งด่วนคสช.ปฏิบัติหน้าที่ในนามครม.
อืม ค่ะ
เสนอเข้าสนช.ซึ่งคือสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ภาคประชาชนก็สงสัยมากรวมทั้งคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายว่าตกลงเอาร่างไหนมา
อืม
จะปัดฝุ่นนั้น หรือจะหยิบเอาร่างของภาคประชาชนที่ตกไปแล้วยังไม่ทันได้ปัดฝุ่นเนี่ยคือยังไม่ทันได้ใช้เลยเนี่ยหยิบขึ้นมาใหม่เลยอันนี้เป็นคำถามแรก
ค่ะ ค่ะ
ที่น่าจะต้องพิจารณากันค่ะว่ากฎหมายนี้เกี่ยวข้องกับคน11 ล้านณวันนี้
อ่า ที่ใช้แรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม
ที่ใช้แรงงานที่ในระบบแต่ว่ากฎหมายของภาคประชาชนเนี่ยจะขยายความไปถึงแรงงานนอกระบบ
ค่ะ
คนทำงานบ้านลูกจ้างภาครัฐ
อืม
แล้วก็อื่นๆเนี่ยตีซะประมาณอาจจะรวม20 ล้านคน
ค่ะ ท่านี้พูดถึงถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยกฎหมายประกันสังคมของไทยเราเนี่ยมีใช้กันอยู่ไหมคะ
ค่ะ ก็มีมาตั้งแต่ปี 2533
ค่ะ
แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่เช่นสิทธิประโยชน์ก็ยังน้อยมาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ครอบคลุมคือไปจำกัดตัวเองอยู่กับคำว่าลูกจ้างในระบบเช่นในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีนายจ้างแต่แรงงานนอกระบบอีก20กว่าล้านคนเนี่ยจะถูกกันออกไป
อ๋อ ค่ะ อืม
ไปเปิดช่องไว้ให้นิดเดียวก็คือมาสมทบในมาตรา40ที่เขาเรียกกันเนี่ยคือมามีเงินออมนิดหน่อย
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่สามารถที่จะไปได้รับสิทธิประโยชน์เท่ากับคนที่อยู่ในระบบคือมาตรา33ถ้าพูดกันง่ายๆ
ค่ะ
และในกลุ่มของมาตรา33ก็ยังมีประเด็นอีก
อืม
สิทธิประโยชน์น้อยมากถ้าพวกเราไปดูนะคะมันน่าเศร้าใจมากว่าลูกจ้างลงขันนายจ้างลงขันรัฐบาลลงบ้าง
อืม อืม
คือลงไม่เต็มที่ความจริงต้องลง3คนเท่ากันแต่ว่าหลบๆไปบ้าง
ลงน้อยค่ะ ค่ะ
สิทธิประโยชน์จึงถูกจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาไม่พอใจ2 ก็คือเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยตอนนี้มีประมาณล้าน
อืม อืม
ล้านล้านบาท
อืม
ซึ่งบริหารออกมาเนี่ยยังมีช่องโหว่หลายอย่างเช่นถูกวิจารณ์เรื่องการถูกตรวจสอบการมีส่วนร่วมของผู้ประกันตนจำนวนมากแล้วก็
ค่ะ
ความไม่โปร่งใส เพราะฉะนั้นเงินกองทุนเหล่านี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเมื่อถึงบำนาญชราภาพที่ทุกคนอยากจะมีเนี่ยคนทำงานเนี่ยปรากฏว่ามันถูกจำกัดทั้งวงเงิน 15,000 ในแง่ของคนเข้าไปใช้สิทธิ์ประกันตน
ค่ะ
2 ก็คือได้เงินบำนาญนิดเดียว
อืม
2-3 พันบาทอย่างมากหรือบางส่วนไม่ได้เท่านี้ด้วยซ้ำเพราะนี่คือสิทธิประโยชน์กับขั้นพื้นฐานซึ่งน้อยเกินควร
ค่ะ
2 ไม่ครอบคลุมถึงแรงงานนอกระบบผู้รับจ้างอิสระจำนวนมากที่อยากจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมทั้งประกันสุขภาพรวมทั้งชราภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือฐานใหญ่ของกฎหมายภาคประชาชนซึ่งคปก.เนี่ยสนับสนุนมาแต่ต้น แต่ปัญหาที่หนักกว่านั้นคือบอร์ดประกันสังคมเนี่ยทำยังไงจะโปร่งใสไม่ถูกครอบงำด้วยอิทธิพลของข้าราชการหรือนักการเมือง
อืม
ถ้าทิ้งท้ายตรงนี้ก็คือร่างเดิมมีปัญหาพอร่างที่ผ่านกรรมาธิการของสภาผู้แทนก่อนยุบสภายิ่งมีปัญหาเพิ่มขึ้นเพราะเปลี่ยนไปเป็นรัฐมนตรีมาเป็นประธานบอร์ด
ค่ะ อืม อ้าว
คือนี่คือปัญหาที่
มันเห็นภาพชัดเลยของการเข้ามาครอบตรงนี้
ผู้ แต่ว่าร่างประชาชนบอกต้องการความเป็นอิสระ
ค่ะ
ให้หลุดจากอิทธิพลของข้าราชการกับนักการเมือง
อืม
และในขณะเดียวกันก็นำไปสู่การสร้างความโปร่งใสคือมีผู้แทนของผู้ประกันตนซึ่งจะต้องขยายไปถึงแรงงานนอกระบบด้วย
ค่ะ
ให้เขาเข้ามามีส่วนที่ผ่านมาเขาไม่ได้มีส่วนในบอร์ดมีแต่ลูกจ้างในระบบ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการขยายสิทธิประโยชน์อย่างที่ว่าเนี่ยถ้าบอร์ดมันถูกออกแบบมาดี
อืม
ก็จะไม่เจอปัญหาที่คนมาตรวจสอบว่าบอร์ดทำไมอนุมัติ10ล้านบาทไปเป็นงบประชาสัมพันธ์ทำไมซื้อคอมพิวเตอร์แพงมากสมมติอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
คนก็หวังกันว่าบอร์ดที่โปร่งใสตรวจสอบได้มีส่วนร่วมของทุกคนเนี่ยก็จะมากำหนดสิทธิประโยชน์ให้กับคนผู้ประกันตนมากขึ้นแล้วก็ขยายความครอบคลุมไปมากขึ้นที่ผ่านมาเราจะเจอคำโต้แย้งตลอดบอกว่าขยายไม่ได้นะ
อืม
สิทธิประโยชน์เดี๋ยวเงินหมด
อื
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะเงินตั้งล้านล้านบาท
ม อา
บริหารดีๆเนี่ยมันต้องงอกเงยขึ้น
ค่ะ
ทำไมมันถึงไม่สามารถจะขยายสิทธิประโยชน์ได้
อืมค่ะทีนี้เราจะใช้คำว่าวัดใจได้ไหมคะสำหรับคสชครั้งนี้เลยสำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้
ก็คือตั้งคำถามว่า ดีมากที่หยิบร่างนี้ขึ้นมาเพราะเป็นร่างที่กระทบคนหลายสิบล้านแต่ว่า
ค่ะ อา
ทำไมถึงไม่หยิบเอาร่างของภาคประชาชนมาเป็นร่างของรัฐบาลเนี่ยแหละมันจะเป็นทิศทางการปฏิรูปที่มีนัยสำคัญ
อืม
เราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าแนวโน้มที่ฟังมาคือเป็นร่างของ รัฐบาล
ที่จะหยิบมาพิจารณาครั้งนี้
คือเป็นร่างของกระทรวงเดิม
อ๋อ
หรืออาจจะเป็นร่างที่ผ่านกรรมาธิการหรืออาจจะเป็นร่างดั้งเดิมของกระทรวงแรงงานเลย
อืม
ซึ่งมีปัญหามากเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีคสช.เนี่ย ภาคประชาชนตั้งคำถามมาแล้วบอกว่าคปก.ซึ่งมีหน้าที่สนับสนุนแล้วต้องยืนยันต่อสภาว่าร่างที่ตกไปแล้วหลังจากการยุบสภาเนี่ย อันไหนยืนยันก็คือเดินต่อเสนอไปที่รัฐบาล
อืม ค่ะ
แล้วรัฐบาลก็เสนอต่อรัฐสภาแต่ปรากฏว่า ร่างนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงประชาชนก็บอกว่าขอให้ร่างของรัฐบาลหรือร่างของกรรมาธิการเนี่ยคปก.ไม่ยืนยัน
อืม
คือให้ตกไปแล้วก็นำเสนอให้เอาร่างของภาคประชาชนกลับมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้แหละที่จะบอกว่าคสช.หรือครม.ชุดใหม่ จะยอมที่จะหยิบเอาร่างประชาชนไหมหรือจะปล่อยให้เป็นวิธีใหม่คือสนช.
อืม
25 คน
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย สามารถที่จะหยิบยกร่างกฎหมายใดๆขึ้นมาหรือจะให้เป็นหน้าที่ของสนช.หรืออีกทีหนึ่งก็คือภาคประชาชนเขาพร้อมคุณจะให้เขาเข้าชื่อใหม่ก็ได้
อืม อืม
เพราะกฎหมายเข้าชื่อยังอยู่หมื่นชื่อ
10,000รายชื่อค่ะ
เขาก็ยินดีที่จะลงแรงทำใหม่แล้วก็กลับเข้ามาในสภาคู่กับร่างของรัฐบาลเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะได้สิทธิ์เป็นกรรมาธิการ1 ใน 3
ค่ะ
เขาจะได้เถียงกับสนช.บ้าง
อื
เขาจะได้เถียงกับครม.บ้าง
ม
ศักดิ์ศรีจะได้เสมอกันถ้าพูดในแง่ของร่างกฎหมาย
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมมายาวนาน
ค่ะ
ถ้าเทียบแล้วก็10 กว่าปีละค่ะ
อืมพออาจารย์สุนีพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วร่างกฎหมายในฉบับของภาคประชาชนเนี่ยเนื้อหารายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ
ค่ะ
อย่างที่ทิ้งท้ายกันไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะคะสำหรับเรื่องของเนื้อหาของร่างกฎหมายประกันสังคมในส่วนของภาคประชาชนค่ะว่าเราจะลงลึกลงไปในรายละเอียดว่ามันมีเนื้อหาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในส่วนของประชาชนที่ต้องการให้ทางคสช.เนี่ยนำกลับมาปัดฝุ่นสำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้ตอนนี้ดิฉันยังอยู่กับอาจารย์สุนีชัยรสรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายค่ะอาจารย์คะเราพูดคุยกันต่อว่าทำไมร่างกฎหมายในส่วนของภาคประชาชนจะใช้คำว่าเชียร์ได้ไหมคะให้นำมาปัดฝุ่นสำหรับฉบับร่างกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ คือ จุดง่ายๆซึ่งทำให้คนสนับสนุนมากก็คือแรงงานนอกระบบซึ่งหมายถึงตั้งแต่คนขับแท็กซี่คนค้าขายอิสระคนที่รับงานไปทำที่บ้านลูกจ้างเหมาค่าแรง
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมทั้งคนทำงานบ้านแล้วก็ลูกจ้างชั่วคราวของภาครัฐ
คือขอออก
ซึ่งไม่ได้รับประกันสังคมด้วยเขาอยากให้ครอบคลุมไปถึงเขา
ค่ะ คือ คำว่านอกระบบจะให้อาจารย์อธิบายขยายใจความสักนิดนึงค่ะ
อ๋อ ค่ะเหมือนอย่างเราจะคุ้นคำว่าแรงงานเนี่ยนึกถึงในอุตสาหกรรมทอผ้าและยานยนต์ที่อยู่ในโรงงาน
ค่ะ
มีนายจ้างเห็นชัดๆ
อืม
แต่ความเป็นจริงแล้วคนทำงานที่สร้างคุณค่าขึ้นมาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานอยู่ตามโรงงานห้องแถวหรือแม่ค้าแท็กซี่ฟังดูเหมือนไม่ใช่แรงงานแต่ความเป็นจริงคือคนทำงานที่จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีระบบความมั่นคงทางสังคมคือมีประกันสังคมด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะประกันสังคมเนี่ยมันดูแลตั้งแต่ลูกเกิดมาเจ็บป่วย
อืม
เจ็บป่วยในการทำงานอื่นๆนอกการทำงานจนกระทั่งถึง
ค่ะ
บำนาญในช่วงที่บั้นปลายของชีวิตหรือกระทั่งเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามของพวกเขาก็คือว่าทำยังไงรัฐเนี่ยจะขยายฐานเหล่านี้ไปให้ไม่ได้ขอฟรีนะ
ค่ะ
คำว่าประกันสังคมคือไม่ได้ขอฟรีจากรัฐแต่หมายถึงว่าสมทบกันเขาด้วยรัฐด้วยนายจ้างด้วยคราวนี้ถ้าไม่มีนายจ้างอย่างเช่นผู้ประกอบการอิสระทั้งหลายเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายินดีจ่ายนะและรัฐก็สมทบเพิ่มวิธีนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างมันเดินไปได้เพราะฉะนั้นถ้านึกถึงภาพของ
ค่ะ ค่ะ อืม
คนไทยทั่วประเทศเนี่ยคนทำงานเนี่ยหลายสิบล้านเนี่ยเขาควรจะมีสวัสดิการขั้นพื้นฐานมีสิทธิประโยชน์
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจของการขยายร่างของรัฐบาลก็ขยายบ้าง
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่เท่ากับร่างของภาคประชาชนนี่คือฐานแรกเขาเรียกว่าขยายความครอบคลุมให้มากขึ้น แต่ว่าที่สองเนี่ยมีนัยยะสำคัญมากขึ้นก็คือสิทธิประโยชน์
อืม
เหมือนอย่างเช่นเวลาเราไปโรงพยาบาลประกันสังคมก็จะมีขีดจำกัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เบิกได้แค่ไหน
อ่า
ไอ้ส่วนนี้เบิกไม่ได้ก็มีขอบเขตเยอะแยะมากมายจนกระทั่งมีคำท้าทายบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปบัตรทองฟรี
อืม
ยังเบิกบางอย่างได้มากกว่าประกันสังคม
ใช่ค่ะ
พูดเหมือนกับว่าประกันสังคมไม่มีทุนเลย
อ่า
ทั้งที่มีเงินกองทุนใหญ่โต อันนี้ก็เป็นคำถามใหญ่เลยว่าเอาทำฟันได้ปีละกี่ร้อย 600 มีลูก
ค่ะ อืม
มีสงเคราะห์บุตร แต่ว่าได้400 บาท อายุ 0-6 ปี
อืม ค่ะ
คือทุกอย่างมันกระจุ๋มกระจิ๋มอ่ะ คือได้แต่ว่า
อ่า เหมือนได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ไม่ เต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อเทียบกับว่านี่ไม่ใช่เงินฟรีที่รัฐจ่ายนะ
ค่ะ
แต่เป็นเงินที่มีทั้งนายจ้างลูกจ้างจ่าย
เราก็จ่าย
รัฐเองนะสมทบน้อยที่สุดในบรรดาทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นฐานสิทธิประโยชน์ตั้งแต่เกิดคือลูก
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ที่จะต้องเข้มข้นขึ้น เพราะว่าคนเราควรจะป้องกันตัวเอง หรือไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล เขาควรจะได้รับสิทธิในการลางานมากขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่าตอนตั้งท้องไม่เกี่ยวนะ
อืม
ได้ตอนเดียวคือตอนไปคลอด
คลอดแล้วลาคลอดอ่า
ยกตัวอย่างเนี่ยค่ะ การตรวจสุขภาพของคนงาน ซึ่งวันนี้มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะ ก็เนี่ยเอาตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงเงินบำนาญ ซึ่งก็ควรจะมีการปรับอัตราหรือว่าเวลาเจ็บป่วย ควรจะเพิ่ม การรักษาพยาบาลบางโรคที่มันยากๆขึ้น ไม่ใช่บอกว่าอันนี้ไม่จ่ายอันนี้เบิกไม่ได้
อืม ค่ะ
ยาตัวนี้มันแพงไป
เบิกไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นฐานขั้นพื้นฐานทั้งหมด เมื่อไปบวกเข้ากับการครอบคลุมคนอีก 10 ล้านคนอย่างน้อย คือ 20 ล้านเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเข้ามาไม่ครบ สมมติว่าอีกสัก 10 ล้านเนี่ย รัฐน่าจะดีใจ ที่พบว่าคนจำนวนมหาศาลเนี่ยได้เข้าสู่ฐานที่ช่วยตัวเองด้วย
อืม
ดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นครอบคลุมแล้วก็สิทธิประโยชน์ แล้วยังมีเรื่องของบอร์ด ที่เราเรียกกันกรรมการกองทุนประกันสังคม
อืม ค่ะ
ที่ผ่านมาจะค่อนข้างเป็นข้าราชการ มีตัวแทนลูกจ้างบ้าง มีตัวแทนนายจ้างบ้าง แต่กระจุ๋มกระจิ๋ม แล้วก็ แรงงานนอกระบบที่จะเข้ามาจำนวนมากเนี่ยยังไม่ได้เขียนเอาไว้ในร่างของรัฐบาล ว่าเขาจะต้องเข้ามามีตัวแทนของเขา เพราะว่า คณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยเป็นหัวใจนะ ที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นนะคะว่าทำไมให้เงินไม่ได้
อืม
ทุกคนก็บอกไม่ได้เดี๋ยวเงินกองทุนชราภาพหมดอ้าวทุกคนก็งงว่าไอ้ชราภาพก็ได้นิดเดียว
อื ม ค่ะ
2-3 พันบาท บางทีได้พันกว่าบาทบางคน เพราะว่าบังคับการทำงานมายาวนาน แล้วทำไมเงินจำนวนมากเนี่ยจึงไม่สามารถเอามาได้ หรือเงินล้านล้านบาทเนี่ยคุณบริหารไม่เป็นหรือเปล่า
อืม
ทำไมคุณจึงไม่สามารถเอาไปออกดอกออกผล ให้มันมั่งมีสีสุขแข่งกับกองทุนของธุรกิจ
ค่ะ
ก็มีคำถามว่าโครงสร้างของบอร์ด
ค่ะ
ขอให้เป็นมืออาชีพ
อืม
ที่มาจากการเลือกของ แรงงานทั้งในระบบนอกระบบเนี่ยเข้ามา แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเพิ่มเข้ามามากขึ้น ต้องตัดบทบาทของข้าราชการกับนักการเมืองออก เพราะว่าที่ผ่านมา คนจะวิจารณ์กันเยอะว่าพอหาเสียงด้วยนโยบายทางการเมืองเนี่ยความจริงไม่ใช่นักการเมืองไม่ดีข้าราชการไม่ดีนะ
ค่ะ
แต่เงินกองทุนนี้ใหญ่โตและครอบคลุมผู้คนมากมาย
อืม
เราควรจะใช้มืออาชีพที่มาจากการเลือกสรรของตัวแทน
อืม คือน่าจะมาบริหารมาให้มันมีออกดอกออกผลขึ้นมาบ้าง
ของพวกเขา แล้วก็ที่สำคัญคืออิสระ
อ่า
อิสระก็คือ อันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยพอนโยบายของพรรคการเมืองบอกว่า เงินกองทุนประกันสังคมนะ นายจ้างถูกน้ำท่วม
ค่ะ
ให้เอาเงินกองทุนประกันสังคมไปช่วยนะหรือจะโฆษณานโยบายของรัฐ
อืม
ก็เอาเงินประกันสังคมนี่แหละซึ่งคนงานเนี่ยถูกกระเบียดกระเสียนมากเลยแต่พอรัฐจะใช้เนี่ยรัฐมนตรีใช้10 ล้านเพื่อประชาสัมพันธ์รัฐมนตรีไปยืนอยู่ตามถนนเนี่ย
อ่า อ๋อ
คือหมายถึงยืนป้ายนะตามถนนเนี่ยใช้ได้
ค่ะค่ะ อื
แต่เวลาจะให้คนงานเพิ่มอีกสัก1,000
ม คิดแล้วคิดอีก
คิดแล้วคิดอีกเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเชิงนโยบายของบอร์ดเนี่ย
อืม
ต้องมีความเป็นอิสระแล้วก็ขึ้นตรงต่อการมีส่วนร่วมของเจ้าของเงิน
อืม
คือทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้าง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยสนับสนุนด้วยว่าทางออกของกองทุนประกันสังคมมีทางเดียวคือความเป็นอิสระ
อืม
ซึ่งจะต้องไม่ใช่กลายเป็นหน่วยงานเล็กๆอยู่ใน
ค่ะ
สำนักงานประกันสังคมเนี่ยไปอยู่ในกระทรวงแรงงานเป็นหน่วยงานเล็กๆเพราะฉะนั้นมันฐานมันใหญ่โตขนาดนี้กองทุนก็มากขนาดนี้ผู้คนเกี่ยวข้องก็มากมายจึงจำเป็นจะต้องมีความเป็นอิสระออกมาจากการบริหารงานของปลัดกระทรวงหรือรัฐมนตรีหรืออย่างที่เราบอกว่าต้องไม่เอาร่างที่ผ่าน ของกระทรวงแรงงานหรือของกรรมาธิการเพราะว่านำไปสู่การถอยหลังเข้าคลองหนักเข้าไปอีก
อืมอืม
แทนที่จะเป็นอิสระ
ค่ะ
กลายเป็นว่าอยู่เหมือนเดิมในกระทรวงแรงงานและให้รัฐมนตรีมาเป็นประธานบอร์ดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนค้านกันมากก่อนมีการยุบสภาเพราะฉะนั้นถ้าหยิบร่างแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมองเห็นทางตันเลย
ค่ะ อืมอืม
ว่าบอร์ดประกันสังคมจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อาจจะถอยหลังกลับกว่าเดิมก็ได้
แทนที่จะเดินหน้า
ใช่
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของความเป็นอิสระบางคนอาจจะตั้งคำถาม
ค่ะ
ว่าแล้วอย่างนี้เรื่องของการตรวจสอบ ส่วนไหนจะเป็นคนไปตรวจสอบเรื่องของการใช้งบประมาณต่าง
ในร่างของภาคประชาชนเนี่ยนอกจากเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบอร์ด
ๆค่ะ
ตัวแทนมีส่วนร่วมเขาก็ตั้งคณะกรรมการการลงทุนที่มีความเป็นมืออาชีพ
อือฮึ อืม ค่ะ
เหมือนว่าบริหารเงินตั้งล้านล้านนะ
อืม
น่าเสียดายมากเลยมันน่าจะมีกำไรมากกว่านี้ อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือมีการตรวจสอบก็ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อการตรวจสอบโดยเฉพาะแทนที่จะกลายเป็นว่ากองทุนประกันสังคมก็ตรวจสอบแบบธรรมดาเช่นมีผู้ตรวจสอบบัญชี
อืม อ
มีสืตง.เล็กน้อยแต่ความจริงคือขอให้มีคณะกรรมการตรวจสอบ
ม อืม เป็นอีกชุดหนึ่งเลย
อีกชุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อถ่วงดุลเพื่อทำให้เงินทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยบริหารแบบมืออาชีพแล้วก็มีความโปร่งใส ไม่โทษใครล่ะก็ต้องบอกว่าต้องออกแบบระบบให้ได้
อืม
ถ้าระบบมันไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถจะกลับไปสู่การเพิ่มสิทธิประโยชน์มันก็วนกลับไป
ค่ะ
ที่โน่น
ที่เดิม
ซึ่งสิทธิประโยชน์เนี่ยมันน้อยมากจริงๆเมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่คนทำงานวันนี้เขาจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องได้รับการดูแลมากกว่านั้น
อืม
มันจะมีวงเงินจำกัดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะถ้าเราจะใช้คำพูดว่าร่างกฎหมายประกันสังคมในฉบับของภาคประชาชนเนี่ยถือได้ว่ามันเป็นร่างกฎหมายที่เราร่างขึ้นมาครอบคลุมหมดทุกด้านแล้วหรือยังคะ
ค่ะ คือต้องถือว่ามันเป็นไปตามเจตนารมณ์ที่คนพูดกันมายาวนานว่าวันนี้สภาหรือนักการเมืองถามว่าได้รับการตั้งแต่ยุคการเลือกตั้งนะเขามีสิทธิ์เอกสิทธิ์ที่จะออกกฎหมายแต่ขณะเดียวกันหลักการของเราก็คือว่าต้องมีส่วนร่วม
อืมอืมค่ะ อืม
อันนี้เป็นหลักการทั้งประเพณี ของเรามายาวนานเพราะฉะนั้นเมื่อกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายเข้าชื่อบอกว่าคุณมีสิทธิ์ในการ เป็นกฎหมายเข้าชื่อแล้วเข้าไปรับฟังความเห็นมามากมายขณะที่ร่างของรัฐบาลเนี่ยถามจริงๆว่าร่างของรัฐบาลทุกชุด หรือแม้แต่ชุดนี้ก็ตามเนี่ยที่ว่าด่วนๆจะเข้าสนชเนี่ย
ค่ะ
เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนไปวิจารณ์หรือเปล่า
อืม
ขณะที่ของเขาเนี่ยร่างมาจากทั้งกลุ่มในระบบนอกระบบแรงงานที่เกี่ยวข้องมากมายรวมทั้งแรงงานข้ามชาติที่เกี่ยวข้องเพราะเดี๋ยวนี้กฎหมายประกันสังคมจะกินความไปถึงแรงงานข้ามชาติด้วย
อืมใช่ค่ะ
ถามว่าการมีส่วนร่วมเนี่ย มันมีไหม ตอนนี้ยังเป็นห่วงมากคสช.จะฟังใครไหมเนี่ย
อืม
สนช.จะเปิดโอกาสให้ มีการวิจารณ์หรือเปล่า
ประชาชน อ่า
นอกจากว่าทางที่ดีที่สุดก็คือถ้าหยิบเอาร่างของประชาชนเข้าไปเพราะว่ายังไงก็ตามพอเข้าสนช.คุณสามารถถกเถียงได้เต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่เปิดทางตั้งแต่ต้นเนี่ยคุณไม่สามารถจะเดินต่อให้ภาคประชาชนเข้าไปได้
ค่ะทีนี้ความเป็นไปได้ของร่างกฎหมายภาคประชาชนจะสามารถถูกหยิบยกออกมาจากคสช.เพื่อนำเข้าสู่สนช.หรือเปล่าเนี่ย ความคาดหวังเรายังไม่รู้เรายังไม่ทราบว่าจะเป็นไปในทิศทางใดเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับอาจารย์สุนีค่ะ
ค่ะ
กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะสำหรับรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายค่ะซึ่งเราก็ยังได้พูดคุยกับอาจารย์สุนีชัยรสนะคะซึ่งวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของพรบร่างพรบประกันสังคมหรือว่าร่างกฎหมายประกันสังคมตอนนี้เนี่ยความเป็นไปได้ของร่างกฎหมายประกันสังคมของภาคประชาชนที่ในส่วนของประชาชนเองเขาอยากจะให้ทางคสช.นำเสนอเข้าไปในสนช.ในการพิจารณาเป็นกฎหมายเร่งด่วนเนี่ยความเป็นไปได้จะมีมากน้อยแค่ไหนอาจารย์สุนีค่ะให้คำตอบได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วมันมาพลาดตรงตั้งแต่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งไม่รับหลักการร่างประชาชน
ค่ะ
ร่างประชาชนก็เลยดูเหมือนตกไปในความหมายทางกฎหมายแต่วันนี้เนี่ยเราก็ต้องชมว่าคสช.เนี่ยเขาคิดว่ากฎหมายประกันสังคมเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากเลยบอกว่าเป็นกฎหมายเร่งด่วนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องดีแต่คราวนี้เนี่ยคสช.อาจจะไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วแม้ไม่มีรัฐธรรมนูญตอนนี้แต่มีกฎหมายเข้าชื่อรับรองอยู่แล้วรัฐธรรมนูญชั่วคราวซึ่งคสช.ออกมาเนี่ยฉบับ2557เนี่ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ได้เขียนเอาไว้ในหลายมาตราบอกไว้ว่า กฎหมายเขาเรียกว่าสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยยังได้รับการคุ้มครอง
อืม
แล้วประเพณีการปกครองที่ดำเนินมาในการบริหารราชการเนี่ยยังสามารถดำเนินการใช้ได้อันนี้พูดแบบย่อๆนะคะเพราะจริงๆรัฐธรรมนูญชั่วคราวรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557เนี่ยได้เปิดช่องเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประเพณีการปกครองซึ่งอันนี้ก็เป็นประเพณีนะตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญ40
อืม ค่ะ ชั่วคราว
50 แล้วก็กฎหมายเข้าชื่อเนี่ยมันเป็นเจตนารมณ์มายาวนาน10กว่าปี
ค่ะ
สามารถใช้หลายมาตราของรัฐธรรมนูญ57ได้บวกกับกฎหมายเข้าชื่อซึ่ง คสช.อาจจะไม่ทราบเรื่องว่ามีเรื่องกฎหมายเข้าชื่อตรงนี้ยังดำรงอยู่เพราะฉะนั้นวิธีดีที่สุด
อืม
หยิบเอาร่างนี้ไปเป็นร่างของรัฐบาล
อืม
นี่เป็นทางออกแต่สูตรนี้ก็ไม่สามารถจะมีกรรมาธิการ1ใน3ของภาคประชาชนตามกฎหมายได้นะแต่ก็ดีในแง่มันได้หยิบเอาเข้าไปพิจารณาแล้วประชาชนก็อาจจะเสนอความเห็นอยู่รอบนอกส่วนที่2ก็คือถ้าไม่หยิบเข้าไปสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ25คนนี่ก็ตามรัฐธรรมนูญ2557เนี่ยสามารถที่จะเอาร่างของภาคประชาชนเนี่ยช่วยไปเสนอได้
ค่ะ อืม
ก็จะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปพิจารณาควบคู่กับร่างรัฐบาล
ค่ะ
หรือ3ใจเย็นอีกนิดนึงแล้วบอกว่าสนช.พร้อมที่จะรับกฎหมายของรัฐบาลเพราะว่าเขาบอกว่าสนช.ทำหน้าที่เหมือนรัฐสภา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นกฎหมายเข้าชื่อต้องผ่านประธานรัฐสภาก็คือผ่านได้ด้วยการบอกว่ารอนิดนึงเอาภาคประชาชนรีบไปโฟลว์กระบวนการมาแล้วก็ทำเป็นกฎหมายเข้าชื่อใหม่
ค่ะ
หมื่นชื่อคนงานเขาร่างกันแป๊บเดียว ก็จะได้มาก็จะสามารถเอาเข้าไปประกบในร่างของรัฐบาล แล้วประชาชนก็จะสามารถมีสิทธิ์เป็นกรรมาธิการ1ใน3 อันนี้ก็คือพูดแบบถ้าเร่งด่วนจริงๆเอาไปเลยร่างประชาชนเข้าไปเร่งด่วนอันดับ2สนช.ต้องช่วยกรุณาหยิบประกบแล้วก็ถ้ารอสักเดือนหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ
2 เดือน ก็ให้ภาคประชาชนเสนอเข้าไปใหม่วิธีนี้ภาคประชาชนก็จะสามารถไปถกเถียงอันนี้ค่ะสามารถทำได้3วิธีถ้าดีที่สุดก็เป็นวิธีที่3 แต่สนช.ต้องแสดงท่าทีออกมาซึ่งเราคปก.เองก็กำลังพยายามเสนอต่อสนช.ว่าท่านยังสามารถที่จะดำเนินการกฎหมายเข้าชื่อต่อไปได้ท่านอย่าคิดว่าไม่มีรัฐธรรมนูญแล้วจบ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นรอยต่อที่สำคัญ
ค่ะ
ถ้าทุกคนไปดูเจตนารมณ์ประเพณีการปกครองแม้แต่รัฐธรรมนูญ2557ก็เปิดช่องทางไว้กฎหมายเข้าชื่อ2556ยังดำรงอยู่เพราะฉะนั้นทุกอย่างยังเดินต่อไปได้ตอนนี้มีร่างไม่ใช่แค่ประกันสังคมมีประมาณ20ฉบับ
อืม
ซึ่งตกมาหลังจากยุบสภา
ค่ะ
2ก็ยังมีกฎหมายใหม่ว่าด้วยกฎหมายเข้าชื่ออีก 20-30 ฉบับเตรียมที่จะเดินต่อเพราะฉะนั้นคุณูปการของการหยิบกฎหมายประกันสังคมมาเป็นกฎหมายเข้าชื่อเนี่ยจะส่งผลต่อกฎหมายเข้าชื่ออีกหลายสิบฉบับ
อืม
ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่า ช่วยไปรับฟังช่วยไปร่างช่วยสารพัดเรื่องแล้วทำไมครม.กับสนช.จึงไม่สานต่อจะได้ทำให้เรื่องมันได้ประโยชน์ต่อส่วนรวมมากขึ้นต่อประชาชนมากขึ้น
ค่ะจะบอกว่านี่เป็นเสียงสะท้อนที่จะส่งต่อไปยังคสช.แล้วก็สนช.ด้วยแล้วก็เป็นความหวังของภาคประชาชนด้วยที่กำลังรอคอยเรื่องของร่างกฎหมายประกันสังคมเพราะว่ามันมีส่งผลกระทบในหลายๆส่วนนะคะอย่างดิฉันเนี่ยนั่งทำงานอยู่ตรงนี้มันก็มีผลกระทบกับเราเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ กระทบในฐานะคนประกันตนเดิมใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
และคนรอบนอกอีก20ล้านกำลังจับตามองว่าฉันจะเข้าไปมีเอี่ยวด้วยได้ไหมอย่างเงี้ย
มันจะครอบคลุมมาถึงฉันไหม
ค่ะ
นะคะค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์สุนีชัยรสรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายค่ะหลังจากนี้เราจะต้องจับตากันดูนะคะว่าร่างกฎหมายประกันสังคมที่จะนำมาปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่นี้นะคะทางคสช.หรือว่าครม.จะเป็นผู้หยิบร่างฉบับไหนขึ้นมาพิจารณากันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายพบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้ดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ